สาระสำคัญของประกาศฉบับใหม่ สคบ.การคำนวณดอกเบี้ยและการระบุดอกเบี้ยในสัญญา ปัจจุบันและประกาศใหม่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากประกาศเดิม ยังคงคำนวณดอกเบี้ยจากอัตราดอกเบี้ยคงที่ต่อปี Flat Rate และแสดงอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงต่อปี Effective Rate ในสัญญา ตัวอย่างการออกรถก่อนและหลังประกาศ สคบ.มีผลบังคับใช้ ก่อนประกาศ ตัวอย่าง ยอดขอสินเชื่อ 480,000 บาท ผ่อนชำระ 5 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ 3% ต่อปี จะคำนวณดอกเบี้ยได้ 72,000 บาท สำหรับหลังประกาศมีผลบังคับใช้ หากยอดขอสินเชื่อ 480,000 บาท ผ่อนชำระ 5 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ 3% ต่อปีเท่ากัน จะคำนวณดอกเบี้ยได้ 72,000 บาทเท่ากัน การโปะถือเป็นการชำระค่างวดล่วงหน้า ลูกค้าไม่ได้รับสิทธิส่วนลดในการปิดบัญชี เงื่อนไขที่มีการเพิ่มเติมในประกาศ สคบ.โดยจะมีผลบังคับใช้กับสัญญาเช่าซื้อตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม 2566 ส่วนลดปิดบัญชีก่อนกำหนด ปัจจุบันได้รับส่วนลด 50% ประกาศใหม่ ชำระไม่เกิน 1 ใน 3 ส่วนลด 60% ชำระไม่เกิน 2 ใน 3 ส่วนลด 70% ชำระมากกว่า 2 ใน 3 ได้รับส่วนลดทั้งหมด กรณีส่วนลดปิดบัญชี ลูกค้าจะได้รับส่วนลดก็ต่อเมื่อชำระค่าเช่าซื้อในคราวเดียว ความแตกต่างระหว่าง การเช่าซื้อรถยนต์กับการกู้บ้าน เช่าซื้อรถยนต์ การจ่ายโปะถือเป็นการจ่ายค่างวดล่วงหน้า สำหรับการกู้บ้าน การจ่ายโปะ ส่วนที่จ่ายเกินค่างวดจะไปตัดเงินต้น การกำหนดเพดานดอกเบี้ยที่แท้จริงต่อปี Effective Rate ดังนี้ รถยนต์ใหม่ต้องไม่เกิน 10% ต่อปี รถยนต์ใช้แล้วต้องไม่เกิน 15% ต่อปี ค่าธรรมเนียมกรณีเปลี่ยนสัญญา ไม่เกิน 2,500 บาท จากเดิม 4,000 บาท กรณีนำรถออกไปประมูลหรือขายทอดตลาด ต้องมีหนังสือแจ้งล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 30 วัน จากเดิม 22 วัน การแจ้งประมูลแก่ผู้เช่าซื้อและผู้ค้ำประกันล่วงหน้า 15 วัน จากเดิม 7 วัน ซึ่งจะต้องแจ้งราคา สถานที่ วันและเวลาที่ประมูล ค่าปรับกรณีผิดนัดชำระ ปัจจุบัน อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกบวก 3% แต่ต้องไม่เกิน 15% ต่อปีจากยอดผิดนัดชำระ ประกาศใหม่ ไม่เกิน 5% จากยอดผิดนัดชำระ